ถามว่ามีมัจจุราชจริงหรือเปล่า มีจริงค่ะ ถามว่าผู้ชายใส่กางเกง อ่า ใส่โจงกระเบนสีแดง ตัวดำ มีจริงไหม มีจริงค่ะ และที่สำคัญจุดไคลแม็กซ์ของที่นี่ เรนไปเจอพระมาลัย ทุกคนรู้จักไหมคะ พระมาลัย พระมาลัยคือผู้ที่บรรลุพระอรหันต์แล้ว แต่ไม่ยอมขึ้นไปอยู่ในชั้นดาวดึงส์ แต่ขอที่จะอยู่ในแดนนรกภูมิแทน เพื่อโปรดสัตว์ญาติโยมที่ยังหลงผิด ที่ยังมีเกเร ที่ยังมีตัณหา ที่ยังไม่รู้จักว่าตัวเองผิดตรงไหน บางคนทำผิด แต่ไม่คิดว่าเราผิด ชอบเข้าข้างตัวเองว่าเราถูกเสมอ ใช่ไหมคะ เนาะ ก็เรนไปเจอพระมาลัย เรนก็ได้ไปกราบท่าน และท่านก็ได้ให้พรมา แต่พระมาลัยท่านก็คือเหมือนเป็นเนินเขาสูงๆอะค่ะ แล้วท่านก็จะอยู่ข้างบน แล้วก็จะมีพวกสัตว์นรกอะค่ะ ที่อ่าบอกเลยนะคะว่าที่นี่ไม่แต่งไม่ใส่เสื้อผ้าเลย สักชิ้นเดียวไม่ใส่เลย พวกสัตว์นรกจะไม่ใส่อะไรทั้งสิ้นนะคะ มีผีเปรตจริง มีพวกของสัตว์นรกจริงนะคะ ประมาณกี่วันเรนเสียชีวิตประมาณวันกว่า เกือบสี่สิบแปดชั่วโมงอะค่ะ แล้วตอนนั้นเรนอายุแค่ สิบสาม สิบสี่ ต้องให้คุณพ่อคุณแม่มาเซ็นรับรองศพถึงจะได้ฉีดยาศพได้ ระหว่างนั้นเรนก็ฟื้นที่คุณแม่มาดูศพประมาณนั้นนะคะ